ฮัลโหล สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็จะพามาเที่ยวตลาดน้ำทุ่งบัวแดงนะครับ ซึ่งก็ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ หก ถนน การประปานครหลวง ตำบลบางเลน อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมนะครับ ก็นี่นะครับที่จอดรถ คือที่จอดรถโซนที่ไม่เสียเงินเนี่ยจะมีพื้นที่นิดเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเผื่อใจที่ต้องไปจอดพื้นที่ที่เสียเงิน ยี่สิบ บาทนะครับ ซึ่งอยู่ติดกันนะครับ อ่า นี่ให้ดูที่จอดรถบริเวณที่ไม่ต้องเสียเงินนะครับ มีนิดเดียวเองนะครับ เนี่ยครับพอเดินเข้ามาปุ๊บก็มีป้ายนะครับ อยากไปเที่ยวตรงไหนนะครับ ไปบ้านผัวน้อย บ้านเพื่อนผัว บ้านน้องผัวนะครับ ตรงนี้ก็ตอนนี้ยังมีมาตรการป้องกันโควิดนะครับ ก็จะมีเจลนะครับ ให้ล้างมือนะครับ ก่อนเข้าตลาด ตรงนี้โห ตกแต่งฟรุ้งฟริ้งนะครับ ตลาดสองข้างทางก็ขายของของกินเสื้อผ้าราคาไม่แพงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนี่แหละครับ จะลงไปตรงริมบ่อแล้วนะครับ บ่อน้ำตรงนี้เป็นผมจะให้ดูนะครับ คือคือคืออันนี้ผมมาถ่ายตอนสี่โมงเย็นนะครับ ดอกบัวจะไม่บานนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะหุบหมดแล้วนะฮะ จะมีบานอยู่แค่ไม่กี่ดอกแค่นั้นเองนะครับ เพราะเพราะว่าดอกบัวส่วนใหญ่มันจะบานตอนช่วงเช้านะครับ พอหลังจากสิบโมงครึ่งเนี่ยก็จะสภาพเป็นอย่างนี้ครับ ดอกหุบเกือบหมดครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นโซนร้านอาหารนะครับ ซึ่งช่วงสี่โมงเย็นนี่ก็แม่ค้าก็กลับบ้านกันเกือบจะหมดแล้วนะครับ ค่อนข้างจะเงียบเหงา นี่มีดอกที่บานอยู่นะครับ ไม่กี่ดอกเองนะครับ ที่ยังเหลืออยู่นะครับ โอเคครับ ก็ขอแนะนำนะครับ ใครจะมาเที่ยวก็มาอย่าให้เกิน สิบโมงครึ่งนะครับ เพราะว่าหลังจากนั้นนี่สภาพก็จะเป็นแบบนี้ครับ คือดอกไม้จะหุบ โอเคครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับผม